กับสวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ทั้งช่องพงษ์พารวยนะครับ ก็ได้ยินข่าวว่าพอตาทองสุข เรียกเพิ่นเข้ามาสี่งวดห้างวดติดนะครับ งวดที่แล้วก็คือสิได้เบิ่งชมกันนะครับพี่น้องก็สิมีโชคมีหมานกันอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็เบิ่งมาชมกันครับงวดต่อไป เพิ่นสิให้เมื่อใดเพิ่นสิปล่อยเมื่อใดกับเพราะฉะนั้นก็ตามแอดนะครับว่าพอตาทองสุขเพิ่นสิให้ ตัวใดครับ
รถ
สวัสดีค่ะคุณตา
ตายอยู่เฮ็ดอยู่เงี้ยเรียกก็ได้
อืม
แต่ว่าได้แล้ว คันได้ปล่อยไปยังคนผิดกัน
อืมพร้อมกันคุณแล้วเนาะคุณตาเนาะ
บ่ พร้อมกันมารถ
จ้า
ได้แน่นอน
จ้า
รับประกัน500,000 ล้านเปอร์เซ็นต์คือกันห่วย
ค่ะ
ถือได้อีกแล้ว
ค่ะอย่าลืมเลขวิ่งกันแล้วกันเด้อค่ะคุณตา
เรียกวิ่งบ่
จ้า
ห้างมักคนถามเลยวิ่ง
แล้วเพิ่นมา
ห้างที่บอก
ค่ะ
วิ่งตัวเดียวรถ
จ้า
ห้างที่บอก
ค่ะ
เพิ่นรถ
ค่ะ ค่ะคุณตา
นะ
<laughs> ค่ะ
คนฝากเงินให้ดีดีดี
ค่ะ
พวกเพียง
มีจักคู่เหรอคะคุณตางวดนี้
มันจะมา
จ้า
ประมาณ4คู่ ตัวเด็ดๆเลย
อืม ตัวเด็ดๆสี่คู่
4คู่แต่ว่าตัวร่องกันมีแค่2คู่นี่แหละ
เออมันก็บ่หลายดอกเนาะคุณตาเนาะ
เป็นเรียกร่องเขา 4คู่3คู่นี่แหละเด็ดขาดเลย
อืม
เที่ยวบ่ต้องกลับ
จ้า
ไปเฮ็ดแล้ว
ซื้อบ่ต้องกลับคือเก่าแล้วเนาะคุณตา จ้า
เป็นตัว
<laughs> จ้า
ได้แน่นอนว่าน่ะ
จ้า
ว่ามันคักจะอยู่เหรอห้างเสี่ยวเย็ดเย็ดให้ว่า
อืม
บอกคนนี้พี่ อย่าวิ่งมาเลยจะบอกตัวเดียวโคโลแล้ววิ่งโลด
จ้า
ได้เงินแต่โอ้ยไปวิ่งนั้นมันได้เงินหน่อยคน
จ้า ท่านเพิ่นมักเลขวิ่งที่คุณตาบางคนนะเป็นบางคนเป็นบางเจ้า
ที่ว่าเลขร่างรับประกัน500,000 ล้านเปอร์เซ็นต์ออก
ค่ะ
เลขงวดที่มานี่70งวดพุ่นละบ่ผิดที่เฮ็ดผ่านมึง
อืม 70 งวด จ้ะ
70งวดที่80กว่ามึงหลายกว่าอยู่ข้านเฮ็ดไป
เออมันหลายสูตรเนาะคุณตาแม่นบ่คะ
บ่มันเฮ็ดตีถอยหลังที่เพิ่นหมด เอาแต่พูดเลขออกมาที่พ่อซอยมันถือมาแล้วปะเป็นข้องอุดลงมาจนโตฮอดปัจจุบัน
เออ ค่ะ
พอจะมั่นใจเลย
จ้ะ
เขาต้องเอาเรียกที่ซุ่มออกหลายๆพ่อสอนมาเฮ็ดไปมาแล้วมาแล้วมาแล้วมาเรียกบนล่าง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  ตอนนั้นเด็กยังกล้าบอกเลยคนที่มันเขียนโคโลให้โอ้บ่ถือ
อืม ค่ะ
รับรองบ่ถือ
จ้ะ
ซ้ำเจ้า30งวดนี่ห้วยเอาทั้งหลังเขียนให้ก็ได้ว่าซื้อมึง
<laughs>
บ่ได้คิดคุยหรอก
อันเพิ่นก็ถามว่าคุณตาปีนี้อายุเท่าใดแล้วค่ะ
83
โอ้83แล้วป้าคือ
เลขออกที่นึงแล้ว
อืม
83งวดก่อนเนี่ย
ยังแข็งแรงอยู่เนาะคุณตาเนาะ83เนาะ
ก็ไปได้เมื่อได้อยู่ล่ะมันยังก็บ่ปานใดดอกยังเมียยังน้อยย่างไกลๆก็ ไปในบ้านก็ยังเมีย
โอ้เมษานี่84บ่คุณแม่โอ้แล้วก็ยังแข็งแรงอยู่เนาะ
มันเคยตายยังไงนี่คือน้อยเชื่อบ่ใช่แว่นตา
คุณตาก็บ่ได้ใส่
ขับรถขับลาก็ได้หมดคนนี้
อืม ค่ะ
ยังใครอยู่หมู่เดียวกันเนาะ
ค่ะ
มาแล้วแม่งถึงเมื่อไหร่ล่ะ <laughs> ตายว่าสามารถหมู่ได้มันแดงมันเกิดความกัน
อืม
ตายอยู่ชั่วจิ
แต่พ่อใหญ่หนูเออบ่แม่นลุงหนูน่ะเพิ่นซ้ำคุณตาเนี่ยเพิ่นป่วยที่ตอนนี้น่ะ ยังบ่แข็งแรงอันคุณตายังแข็งแรงไหม
ไม่เคยเปลี่ยนน้ำคอไม่ได้กินยาเดียวเสียเกิดมา
อืม บ่ได้ บ่ได้กินยาบ่คะคุณตา
ไม่ได้เข้าโรงพยาบาลเดียวเสีย
มีสูตรเด็ดอันใดคะคุณตามีสูตรเด็ดบ่
เล่นธรรมะ
อืม
ทองธรรมเอาธรรมเป็นไง
ค่ะ จ้ะ
แล้วไงก็สวดธรรมะนี่แหละ
เออ
สวดธรรมะกันเนี่ยก็เล่นไปห้องน้ำนี่แหละมาเนี่ยแหละ
ค่ะ เออ
สวดธรรมะได้เดือดคนสามย่ายเพียง โอ้ยยังมาแรงก็สวดธรรมะนอนหลับคาธรรมะ
อืม ค่ะ
ยังจะนอนหลับยังได้กับผมหอดแต่แล้วนะแบบว่า
อืมโอ้คุณตาเอาหลักธรรมเนาะ
ธรรมเป็นไง
เป็นไง
พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นที่เพิ่งเป็นไง
จ้ะ
ไปช่างได้ไหวพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์
ค่ะ
เพราะว่าประวัติของพระพุทธเจ้ามันยอดเยี่ยมมาแล้วมาเป็นหลักการเพิ่งได้บวชเทียนเจนานี่กี่
อืม ค่ะคุณตา
แต่บวชนี่กี่จบพระสั้นเจนเด็กคนนี้ล่ะ
จ้า
ในวัดศิวะอุดรเฮานี่ล่ะ
โอ้ไปบวชในเมืองพุ่นน่ะบ่คุณตา
ในอุดรเฮาวัดศิวะน้องกอดีหนอเพิ่นนี่กี่
จ้า จ้า
นั่นล่ะอยู่นี่ล่ะสมัยหันในเรื่องหนังสือได้จบชั้นเจนเด็กคนล่ะตีโทเอกได้มาจากขอนแก่น
อืม อืม
สอบแต่ทั้งหมด
จ้า
สามจิตสอบเป็นมหาแล้วไปคัดเลือกก็ได้จิตหารก็ได้ออกมาจากคุณ
เออ
จะหนประวัติ
รถขายของก็มาพอดีเด้อพี่น้องเอ้ย
เอาละบ่เพียง ก็ไปก่อน
จ้า
ก็ไปก่อนต้องคุยกันดอก
ค่ะ
จะมาเอาได้หรือดอกแน่นอน
จ้า
มันที่จะได้บู
วันที่เท่าไหร่คะคุณแม่
มื้อนี้วันที่20
จ้า
มันที่จะได้เราสิปล่อย
วันที่ ตัว24นี่แหละ คือ22คือ24
เดี๋ยวมาก่อนก็ได้
โอ้ 24เอาแล้วก็สิปล่อยงวดนี้ก็สิปล่อยเร็วแท้
บ่
จ้ะ
ปล่อยให้
ที่เท่าไหร่
นี่รถไปใส่แล้วก็บ่บอกให้เขาฟัง
เป็นของขายใน
เออสิแจ้ง FC ว่ามื้อใดซั่นดิเนาะ
ที่หลังมาบัดนี้ก็ฮู้ล่ะ
โอ้ค่ะคุณแม่เนาะค่ะ
โทรหาถามก็ได้
จ้าคุณตา
โทรถามมีอยู่โทรรถบ่
มี
โทรหากันเลยสิให้ไปเมื่อใดแน่บ่โทรมาโลดล่ะ
อ๋อ จ้า
บ่จักกี่บาทดอกโทรมาโลด
เออจ้าคุณตา
เมื่อใดจะให้หนูไปบอกมันสิบอกมาเอาดอกได้แต่พร้อมเขียนหลักฐานได้พร้อม
ค่ะ อืม
ให้พ่อตาเขียนไว้ค่ะ
บ่ คันออกไปแล้วบ่ต้องเขียนให้มันสิลืมสิเขียนให้ตัวใดประกบคู่ตัวไหนเป็นตัวรองสิเขียนให้
จ้า อืม
ซื้อขามฟังบ่สิบอกขามคนว่าสิบอก
จ้า
รายละเอียดเนี่ยเลย
อืมค่ะ
มันจังสิมั่นใจ เห็นตัว
อันคุณยายคนนั้นเพิ่นสิมาอีกบ่คุณยายสามตัวตรง <laughs> ที่เราจับเลข เราสิมานอนนำบ่
ว่า
เด้โอ้ยจะแม่นๆคักเนาะ
วันก็มาที่ตอนเพิ่น
โอ้บ่คะ
รถเก๋งกันสีแดงๆ
กันดู
มื้อใดคะสิปล่อยบัดนี้ตัวเลขคือละ
เดี๋ยวนี้จักมื้อ
มื้อนี้มีเดือนนี้กันยามัน30 มื้อ
จะปล่อยซาไหล
วันที่28 29พุ่นล่ะ
โอ้28 29เนาะค่ะเนาะสิได้แจ้ง FC เพิ่นค่ะ
มันจึงสิท่านซุ่มเนี่ย
29ทันอยู่
29ค่ะค่ะประมาณ20กับ 29เนาะค่ะเนาะพี่น้อง
เอา วันที่ 1 31 31 หาซื้อวันที่1เดือน51ต่อ
ค่ะ
โอ้สุด
ให้จิตมานี่งวดที่มานี่เป็นงวดที่หาเด้อ
ค่ะ
ถือมาแล้ว
จ้าคุณตา
ถือเปี้ยเปี้ยเปี้ยมาตลอดโดยบ่ได้กลับเลย ครับบ่
ค่ะคุณตา
คนออกไปถือหมดปุ้ยไปพวก
อืม
ถือหมดเลยงวดที่มาเป็นงวดที่หามันมีโควิดอยู่สองงวดว่าดันกัน คนก็บ่เคยอยากมา ไอ้งวดมาหากัน มาเนี่ยเริ่มจะมาแล้วบอกมาถือหางวดที่มาเลี้ยนกัน
อืมแม่เราก็เป็นตัวตรงที่คุณตาบ่ได้กลับ
ตรงเกินบ่ต้องซื้อกับ
ค่ะ
เนี่ย
บ่ต้องซื้อกลับนี่ล่ะมั่นใจได้
ว่ามันจะดังแห้ง ดังวุ่นแห้ง
จ้า
ระยะนี้
จ้า
เดี๋ยวโคมาเป็นแถบพวกไล่
อืม
เขาสมัครเขาปิดหลายแล้วเดี๋ยวนะ
ค่ะเมืองนอกเมืองนาก็มีดิคุณตา
นี่ เดนมาร์กก็มี
เดนมาร์กแม่นค่ะเยอรมันหยังก็มี
เดนมาร์ก เดนมาร์กเยอรมัน
ค่ะเป็นแฟนคลับคุณตา
พูดดังฮอดพูดเดนบ้าน
ค่ะ
ก็ดังไปไกลแท้เนาะ เจ้าป้าห้องบ่ได้ยินว่าเดนมาร์กแล้วมันสิ <laughs> ป้าห้องมันใช่
ค่ะ
อันนี้ก็โพดเนาะ
ค่ะ
ขนาดป้าห้องยังบ่ได้ยังบ่ฮอดเดนมาร์กเยอรมันเด้
แม่ว่าคันเอฟน้อยมาหาเฮาเฮาสิมีชื่อเสียงขึ้นอีกเด้เฒ่าก็เลยว่าจั่งซี้
ค่ะแม่นเพิ่นถามหาตลอดค่ะ
แต่กี้เฮาอั่น
บ่เพิ่นก็ถามหาโอ้คุณตาเราบ่สำบายบ่หรือว่าจั่งใดคือบ่เห็นเราออก อันนี้นะเพิ่นก็เป็นห่วงคุณตานะโทรมาถามเข้าใจผิดอันว่าอัน
ก็เลยย้านคนว่าพ่อใหญ่ตายล่ะก็เลยว่าโทรหาแอดน้อยแหน่เฒ่าโทรหาบอกไอ้รถ
ค่ะ ค่ะ
แต่วิกรก็มีตัวละ
เราไปอยู่ไสคือบ่เห็น
ค่ะ
ท้องสุขหลักมนุษย์ มันเป็นหน่อย
ค่ะ
เรื่องที่ว่าท้องสุขหลักมนุษย์แล้วก็คนเจ็บบุญ
แอดจะตอบไปหรือบ่
ข้าดูก่อนเชื่ออย่างกันโอ้ยเขาจ่ายยังไงคนนั่งอยู่นี่ใช่ไหมเขาจะแตกขึ้นในบ้าน
อืม
โอ้ยสนุก
บ่ทันได้เป็นหยังดอกคุณตาแข็งแรงอยู่เนาะคุณตาเนาะโอ้ยสิเป็นอยู่เป็นร้อยเป็นพันปีพุ่นล่ะคุณตานะ ค่ะ
แต่หัวลอยปีข้างแน่สนุก จะห้อยบุ้ยหล่ะเลย
มันก็ฮ้อนหั่นล่ะคุณตายังแข็งแรงอยู่เนาะ
เนาะ แต่พอเขาได้90กว่าเพิ่นได้ตาย90กว่าปีนี่พอเฮียน
เออ ค่ะ
ได้เฮียนพอหลัง
โอ้ หลังตรงข้าม
อย่างนั้นเฮียนพอกับเฮียนแม่
อืมค่ะ
เพิ่นก็ได้90กว่าปีอยู่ที่ว่าผู้แม่ได้
เออแม่เพิ่นเสียแล้วล่ะ
โอ้
เสียแล้ว
ผู้แม่เพิ่นได้70กว่าปีเพิ่นเป็นพยาธิท้องเพิ่นเพิ่นเลยตาย
จ้ะ
แม่ป้าเสียบอกเลขสามตัว
ที่ได้เพิ่นนี่
บ่โอ้
ไทเรือน
เราใจดีเด้คนนั้นน่ะหนูเคยเว้ากับเราอยู่
บ่เท่าใดไทเรือนเพิ่นถูก400,000
บ่เราใจดีใจดีเราเว้ากับหนูดีดีค่ะ เอาเป็นวันที่29เนาะค่ะคุณตาเนาะก็สิมายามคือเก่า
โทรมากันไหมก็ได้เดี๋ยวจะจัดไว้ให้
จ้า ค่ะคุณตา
จัดไว้อ้อมป้อมให้รถมาจะยัดใส่มือรถ
จ้า จ้าคุณตา
ที่เขียนไว้เป็นตัวละสอนให้
จ้า อืมค่ะ
ยัดใส่มือเลยคือเก่าหันละเวลาก็ต้องตกใจได้อยู่ดอก
จ้า จ้าคุณตา
ถืออีกพร้อมได้ ถือซ้ำนะเอาไปปันแต่ต้องทำในบ้านบ่ล่ะอีดีบ่ได้ตัวเด้
ค่ะ จ้า อืม จ้า
อัน
เพิ่นก็ฝากความหวังไว้กับคุณตานั่นล่ะ
อันหมู่บ้านแม่นยูทูบไสมันมาสัมภาษณ์
ว่าก็มาอยู่มาหลายหมู่อยู่
อืมจ้ะ โอ้ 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 จ้ะ เอาคุณตา
ครับพี่น้องก็คือสิได้เบิ่งชมกันนะครับ พ่อตาทองสุขเราก็นัดวันที่ 29 เพราะฉะนั้นพี่น้องก็เตรียมอดใจรอไปจักหน่อยเนาะครับ เพื่อเพิ่นสิให้วันที่ 29 หรือว่าโค้งสุดท้ายก็ว่าได้ กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนในทางช่องพงษ์พารวยนะครับเด้อ กดติดตามไว้ทั้งหมด เพื่อลงคลิปไปก็อาจสิบ่ได้เห็นกัน หรือว่าสิได้เห็น เดี๋ยวมีโชคมีลาภนำเพิ่นนะครับ ก็กราบขอบบุญขอบคุณเลยนะครับ ที่เข้ามาติดตามเข้ามาเบิ่งมาชมทางช่องพงษ์พารวยนะครับ หวังว่าสิบ่พลาดคลิปใหม่ต่อไป กราบขอบบุญขอบคุณหลายๆ ที่เข้ามาติดตามมาเบิ่งมาชมนะครับเด้อ ขอให้มีโชคมีหมานกันทั่วหน้าทุกท่านทุกคนทั่วหน้าทั่วตา ให้ร่ำๆรวยๆ ถูกรางวัลใหญ่ๆ กันทุกคน สุขทุกคนนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบบุญขอบคุณหลายๆ ครับ ขอจบเพียงเท่านี้ครับ เอาไว้คลิปหน้ามาพ้อกันใหม่ครับ กราบสวัสดีครับ